สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตรรวยทรัพย์นับล้านของเราอีกแล้วนะคะ รอบนี้รวยทรัพย์นับล้านจะนำเสนอสูตรปักหลักสิบล่างนะคะ ปักหลักสิบล่างห้าสิบหกหลุดเจ็ดชุดที่หนึ่งนะคะ รอบที่ผ่านมาเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูย้อนหลังกันนิดนึงนะคะ มาดูย้อนหลังกันนิดนึง รอบที่ผ่านมาเลขที่ออกในสองตัวล่างก็คือสามศูนย์ หลักสิบล่างก็คือเลขศูนย์เด้อค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็มานะคะ ตัวนี้ก็มา หลุดแล้วเดินต่อนะคะ หลุดแล้วเราก็เดินต่อ เออ ถือว่าใช้ได้เลยนะคะเนี่ย นี่ ถือว่าโอเคนะสิบล่าง อันนี้ศูนย์สามสี่ห้าแปดเก้าศูนย์ อ่ะ แปดเก้าหนึ่ง หลักสิบคือศูนย์ แต่มีแต่ตัวรองนะคะโนในตัวรองไม่มีนะคะ ในหลักสิบล่าง รอบนี้เนาะ แต่ศูนย์นี้น่าจะหลุด น่าจะสลับหลักหรือเปล่า อ่ะ ที่ผ่านมาก็เข้าดีกันเป๊ะปะเป๊ะปะนะคะ เป๊ะปะโป๊ะเป๊ะโป๊ะเชเป๊ะชะ ถูกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองประทะกันนะคะสำหรับสูตรที่สองเป็นอย่างไรรอบที่ผ่านมามาดูกัน รอบที่ผ่านมาได้ที่ออกก็คือสามศูนย์ หลักหน่วย ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ สูตรนี้มาด้วยกันทั้งสามทั้งศูนย์นะคะ มาเจอกันคนละครึ่งทาง นี่ศูนย์มาหลักหน่วย เอ้าไม่ใช่ อันนี้สูตรหลักสิบสูตรสองเหรอ สูตรหลักสิบสูตรสองนี่ค่ะ นี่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 มาอยู่ <laughs> โอ้ยดิฉันก็ลืมนึกว่าทำหลักสิบหลักหน่วย อันนี้เราทำหลักสิบอย่างเดียวนะคะ จะทำหลักสิบอย่างเดียวทั้งสองสูตร ตัดประกบกันงวดที่ผ่านมาเป็นยังไง มีให้เห็นค่ะสามมีสามให้เห็นนะคะ มีทั้งศูนย์ทั้งสามอยู่ในชุดเดียวกัน อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันต่อไปนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์ให้ดิฉันด้วยเด้อ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เหนื่อยก็ต้องสู้ สู้ก็ต้องเหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องสู้ มาดิฉันขอฝากคำเตือนกันก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาคิดคำนวณกันดู คำเตือนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะสถิติและสูตรที่ดิฉันนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนี้เป็นแค่แนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะคะผลลัพธ์ที่ได้สมการที่ออกมาขอให้ทุกๆท่านได้โปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆเลยนะคะก่อนที่จะ นำไปใช้กันนะคะช่องของเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะ จากช่องรวยทรัพย์นับล้านฝากกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์ให้ดิฉันด้วยเด้อเป็นกำลังใจให้กัน ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันในสูตรปักหลักสิบล่างสองสูตรนี้เดินดีไม่แพ้ใครในโลกนี้เลยนะคะ มาค่ะ สูตรนี้ใช้รหัสบวกนะคะหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสองนะคะหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่งแล้วก็บวกสองนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า อันนี้มีเลข หกตัวนะคะเราจะใช้กันทั้งหมดหกตัว สูตรนี้เราจะใช้หมื่นเทียบนะคะ หมื่นก็คือ เลขสอง อ่ะสองลุยต่อบวกเลยนะคะตัวนี้นะ อ่ะ เลขสองนี่นะคะ สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้เท่ากับแปด แปดบวกสองได้เท่ากับสิบก็คือศูนย์ ตัวเลขที่ได้นะคะจะเอาไปใช้ก็จะมี สองมีสามมีสี่มีเจ็ด มีแปดและมีศูนย์นะคะ นี่คือปักหลักสิบล่างนะคะเราลงล่างกันแล้วนะคะทุกท่านนะเราลงล่างกันแล้วจะมาดูกันนะคะว่า หลักสิบล่างสูตรนี้ ออกอะไรในสองตัวล่างงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกสิบหก รางวัลที่หนึ่งออกสอง หก สี่ แปด เจ็ด สอง สองตัวล่างออก จามจูนนะคะออกจามจูน <laughs> หลักสิบคือเลขสาม สามก็มาให้เห็นนะคะคุณพี่ มาแบบชิลมาก มานะคะ มาก็ไปต่อสิคะรออะไร บางท่านถามว่าเลขตรงนี้เอามาจากไหนตั้งขึ้นค่ะ ตั้งมาบวกให้มันได้ตัวเลขที่เราต้องการ แล้วพอเราทำย้อนหลังไปมันถูกมันเข้าในหลักที่เรากำหนดไว้ ก็เอามาใช้เลยค่ะบอกตรงๆอย่างนี้เลยนะ ทีนี้เรามาดูสิบหกมิถุนาไปใช้หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก มาดูค่ะ เราจะใช้เลขหกเป็นตัวเทียบนะคะ แต่ขอวางบวกรหัสก่อนนะคะ บวกหนึ่งบวกหนึ่ง บวกสาม บวกหนึ่งและก็บวกสองนะคะ หกเป็นตัวเทียบเลขหกตัวนี้ตัวแรก หกตัวนี้ตัวแรกเป็นตัวเทียบแล้วนำมาไว้ฝั่งข้างหน้าเพื่อเป็นตัวบวกกับหนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกสามได้กับสิบเอ็ด หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกสองเท่ากับสี่ นี่คือรอบดีเดย์นะ เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งเอ่อศูนย์ เจ็ดแปดหนึ่งสองสี่ค่ะ นี่คือปักหลักสิบบนสูตรที่หนึ่ง สูตรนี้ห้าสิบหกงวดแล้วนะคะ อ่ะเรามาดูสูตรที่หนึ่งนะคะ หกเจ็ดแปดหนึ่งสองสี่ อ่านี่คือหลักสิบบน บ้าหลักสิบบนวะซ่าหลักสิบล่างโอ้ยทำแต่บนก็ลืมแต่บนแต่บนแต่บนพอทำล่างก็ไปลืมไปบนพอทำบนก็ลืมลงล่างโอ้ยอะไรของเขาเนี่ยฮะ เดี๋ยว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  เออ อะไรกันนักกันนะ เขียนสวยๆให้เขานะ จะได้ปลื้มปริ่ม เขียน อ่านคนเดียว <laughs> ปักหลักสิบนะคะ สิบล่างค่ะ อ่ะ พออ่านได้เนาะ มาดูกันต่อในส่วนสูตรที่สองค่ะทุกท่าน มาค่ะ มาดูในส่วนสูตรที่สองกันนะคะทุกท่านนะ รอบที่แล้วสูตรที่สองเป็นอย่างไรคะทุกท่านทุกท่านทุกท่าน ไว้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  สูตรที่สองก็ถูกอยู่อ่ะ อ่ะมาดูกันนะคะทีนี้นะ สูตรต้นสูตรที่สองถูกตั้งแต่ศูนย์เก้ามาเลยนะศูนย์เก้าก็ยังถูกอยู่ มาดูรอบนี้นะคะหนึ่งมิถุนาดิฉันจะทำย้อนหลังแค่หนึ่งงวดนะคะแล้วเราก็จะมาลุยในส่วนสูตร ดีเดย์เลยนะคะสำหรับชุดสิบล่างนะคะ หกสิบกว่างวดแล้วนะสูตรเนี้ย ร้อยสิบบนค่ะร้อยสิบบน บวกหน่วยที่สองนะคะแล้วก็ไปบวกรหัสหนึ่ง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  ห้าตัว สองบวกเจ็ดเป็นเก้า เก้าบวกศูนย์ได้เท่ากับเก้านะคะ สองบวกเจ็ด บวกศูนย์ได้เท่ากับเก้า นี่เลขเก้าตัวนี้เราจะไปลุยต่อ ขอบวกรหัส หนึ่งหนึ่งห้าตัวนะคะ หนึ่ง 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 หนึ่งและก็หนึ่ง นำเก้ามานะคะนำเก้าจากตรงนี้มาเก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบได้ศูนย์ ศูนย์ไปบวกหนึ่งได้เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้เท่ากับสอง สองบวกหนึ่งได้เท่ากับสาม สามบวกหนึ่งได้เท่ากับสี่ ศูนย์ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ หกตัวค่ะทั้งหมดทีนี้เราจะไปดูกันนะคะว่า งวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกสิบหกรางวัลที่หนึ่งออกอะไรคะสองหกสี่แปดเจ็ดสอง สองตัวล่างออก สามศูนย์ค่ะ สองตัวล่างออกสามศูนย์นะคะทุกท่าน หลักสิบคือเลขสามมีไหมเอ่ย นี่ สวยงามน่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ อ่า ตะมุตะมินะคะไปต่อค่ะเรามาดูในรอบดีเดย์คือหนึ่งมิถุนายนหกสิบหก สิบหกมิถุนายนไปใช้หนึ่งกรกฎาคมนะคะ อ่ะไปต่อค่ะ แปดบวกเจ็ด บวกแปด แปดบวกเจ็ดบวกแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม เลขสามตัวนี้เราไปลุยต่อนะคะ บวกหนึ่ง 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 และก็บวกหนึ่งค่ะ สาม บวกหนึ่งได้เท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งได้เท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งได้เท่ากับหก หกบวกหนึ่งได้เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้เท่ากับแปด สาม หกตัวนะคะ ทั้งหมดใช้อยู่หกตัว เดี๋ยวเราจะตับ ตับไปตัดกับชุดแรกนะคะ ทุกท่านนะ อันนี้คือปักหลักสิบล่าง หกสิบสองหลุด สิบงวด ชุดสุดที่สองนะคะ ปักหลักสิบล่างนะคะ อันนี้เป็นชุดที่สอง รอบที่แล้วมีสามศูนย์ไหมในนี้ หนึ่งศูนย์หนึ่งสองสามสี่ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สามสี่ห้าหกเจ็ดแล้วก็แปดทั้งหมดมีหกตัว นะคะ อ่า ปักหลักสิบล่างนะ ทีนี้เราจะเอามาผสมกับสิบล่างสูตรที่หนึ่ง จะเป็นยังไงคะ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ตัดกันค่ะ ตัดกันทั้งสองสูตรจะเป็นยังไงคะหกมีเจ็ดมี แปดมี หนึ่งสองสี่มี สี่นะคะ หกเจ็ดแปดสี่หกเจ็ดแปดสี่ อ่ะ เลขหกเรานี้ไม่ ไม่ติดแล้วนะคะเพราะว่าเลขล่างมาได้นะคะเราไม่มีตัวดับ หกเจ็ดแปดสี่นะคะตัวเด่นแล้วตัวรองจะเป็นอะไรบ้างคะ หนึ่งสอง สามห้า นี่เราไปผสมแต้มกันดูไหม เราเอาไปผสมแต้มกันดีไหมคะสำหรับชุดนี้เนาะ หรือ เอาเรามาตัดอันนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวฉันจะมาตัดชุดนี้ก่อนดีกว่านะคะ ชุดที่เราดับสิบหน่วยล่างแล้วก็ดับล่างทุกหลักนะคะทุกท่านนะ เราได้ปรับเปลี่ยนให้ใหม่แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะณตอนนี้ณนาทีนี้นะคะเดี๋ยวเราค่อยไปตัดแต้มให้ดูนะคะ อ่ามีมาเป็นชุดๆเลยนะคะทีนี้ นี่คือ สองตัวล่างที่ตัดได้หกเจ็ดแปดสี่หลักสิบ อ่ะ หลักสิบมีไหมคะหกเจ็ดแปดสี่ชนไหม หกเจ็ดแปดสี่ชนที่เจ็ดกับแปดไอ้ยะ อันนี้ชนเจ็ดกับอ่ะชนเจ็ดกับแปดนะ ตัวรองคือหนึ่งสองสามก็น่ากลัวนะคะ หนึ่งหนึ่งสองสามนะคะ เห็นไหมคะทุกท่าน อ่ะ โอเคเจ็ดแปดหนึ่งสองสาม ชนในหลักสิบล่างตรงนี้นะคะ แล้วเราจะมาชนกับ ดับ ดับล่างทุกหลัก ดับล่างทุกหลักชุดใหญ่ของเราก็คือชุดนี้ นี่นะคะ ไว้เหลือศูนย์หนึ่งสองสามพอนะ กลายเป็นว่า ศูนย์หนึ่งสองสามที่เหลือจากดับก็ในดับได้ทุกหลักนะคะ ศูนย์หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม กลายเป็นว่า หนึ่งสองสามเป็นตัวเน้นตัวเด่นตัวคัดแล้วนะคะทีนี้ ตัวที่ชนหนึ่งสองสามก็จะมาชนนี้นี่เห็นไหมคะหนึ่งสองสามนี้ สูตรดับล่างทุกหลักเจ็ดสูตรสูตรนี้เป็น ชุดที่ปรับปรุงใหม่ปรับสองสูตรปรับปรุงใหม่สองสูตรนะคะทุกท่านนะ อ่ะทีนี้ พอมาลักษณะนี้แล้วจะเป็นยังไงล่ะ มาดูชุดนี้หลักสิบ เหลือจากดาบศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ดอ่ะ ชนตัวนี้เต็มๆเลยเนี่ยศูนย์ หนึ่ง สอง สามเนี่ย ศูนย์ หนึ่ง สอง สามพอนะ ตัวนี้ก็ อเนกอนันต์เลยทีนี้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สามเนี่ย เอาแล้ว เดี๋ยวดิฉันจะเน้นให้ดูเดี๋ยวบัดนี้ แคปไว้นะทันก็ทันนะแคปไว้ นับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่นับห้านะคะเลขล่างของเรายังไม่ได้ทำอะไรมากมายเลยนะคะทุกท่านนะจะมีประมาณนี้ นี่คือหลักสิบล่างนะคะชุดที่หนึ่ง อ่าเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนชุดต่อไปคือ ปักหลักหน่วยล่างนะคะจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะลองมาจับกับชุดนี้ดูนะคะ จะได้เลขอะไรรอบนี้ คิดว่าโอเคอยู่นะ ดับล่างทุกหลักของเราศูนย์ หนึ่ง สอง สามพนะ สุดยอดอ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีเจอกันในคลิปหน้านะคะ อ้าวเดี๋ยวลืมตัดลืมตัดอ๋อตัดยังไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่มีตัวเทียบตัวประกอบนะคะให้ประกอบก่อนแล้วค่อยตัดเนาะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะขอให้โชคดีกันทั่วหน้านะคะสำหรับรอบนี้วันนี้สวัสดีค่ะ